เมสซี่กดชัยงามหยด เปแอสเชดับลินสุดดราม่าขยับหนีรองฝูง แปด แต้ม เริ่มเกมมาได้เพียง สี่ นาที เปแอสเชได้ทักทายหนักๆ จากจังหวะที่เนย์มาร์งัดบอลให้ลีโอเนล เมสซี่หลุดมาซัดที่เสาไกลแต่ยังติดเซฟลูคัส เชวาลิเย่ยืนปิดเสาแรกได้ดี หลังจากนั้นนาทีที่ สิบสอง เปแอสเชขึ้นนำสำเร็จ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้หลุดมาทางกราบซ้ายก่อนโซโล่แหวกแนวรับลินสองคนเข้าไปซัดจ่อๆส่งบอลตุงตาข่ายแบบเหนือชั้น เท่านั้นไม่พอนาที สิบเจ็ด สกอร์หนีห่างเป็น สองศูนย์ จากจังหวะที่เนย์มาร์จับบอลลั่นเลยไปถึงวิตินยาก่อน จะตบกลับมาให้ดาวเตะชาวบราซิลยิงจ่อๆหน้าปากประตูเข้าไปแบบง่ายๆ นาที ยี่สิบเอ็ด ลินมีโอกาสโต้กลับมาและเกือบตามตีเสมอทิโมธีเวอาครออนจากกราบซ้ายมาให้โจนาธานเดวิดสอดมาโขกระยะเผาขนไปติดเซฟจาลุยจิ ดอนนารุมมาอย่างไรก็ดีนาที ยี่สิบสี่ ลินมาทำสำเร็จตามตีไข่แตกไล่มาเป็น หนึ่งสอง อังเดรโกเมสตักบอลเข้าเขตโทษ ให้บาโฟเดดีกิเต้มงเปลี่ยนทางส่งบอลเสียบเสาไกลเข้าไปและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เปแอสเชเจอข่าวร้าย หลังจากเนย์มาร์มีอาการบาดเจ็บหนักจนต้องถูกลงเปลหามออกจากสนามไป ก่อนที่นาที ห้าสิบหก ผู้ตัดสินชี้จุดโทษให้กับลิน หลังจากมองว่าฟาเบียน รุยเจตนาทำแฮนด์บอลแล้ว เป็นโจนาธานเดวิด รับหน้าที่สังหารเข้าไปให้ลินตีเสมอเป็น สองสอง อย่างไรก็ตามนาที หกสิบเก้า ลินพลิกแซงนำเป็น สามสอง อังเคลโกเมส จ่ายบอลให้โจนาธานแบมบ้าหลุดมากดด้วยขวาในเขตโทษส่งบอลยัดเสาแรก นาที แปดสิบเจ็ด เปแอสเชไม่ยอมง่ายๆตามตีเสมอ สามสาม ควรแบนาจ่ายบอลให้เอ็มบัปเป้ได้ซัดในเขตโทษไม่เหลือ ช่วงทดเวลามีดราม่าเกิดขึ้นในนาที เก้าสิบบวกสี่ เมื่อลีโอเนล เมสซี่กดฟรีคิกส่งบอลข้ามกำแพงส่งบอลตุงตาข่ายแบบงามหยด เป็นประตูชัย ให้เปแอสเชเอาชนะลิน สี่สาม ข่าวต่อมา ข้อเท้าเนย์มาร์ไม่หักแต่รอตรวจเส้นเอ็น กองหน้าชาวบราซิลลงสนามเป็นตัวริงในเกมลีกเอิง ซึ่งปารีสแซงแชร์กแมงเปิดบ้านเอาชนะลินไปแบบสุดมัน สี่สาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่โดนถอดออกจากเกม เพราะอาการบาดเจ็บช่วงต้นครึ่งหลัง จังหวะดังกล่าวสร้างความกังวลให้เปแอสเชและนักเตะอย่างมาก เพราะภาพที่ออกมาดูรุนแรง ซึ่งอาจจะส่งเสียหายอย่างมากหลังจากนี้ กระนั้นแถลงการของเปแอสเชเมื่อช่วงดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตามเวลาท้องถิ่น ระบุการตรวจเผยให้ว่าเนย์มาร์ไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นข้อเท้าหักแต่อย่างใดกระนั้น ต้องรอตรวจอาการบริเวณเส้นเอ็นหลังจากนี้อีกครั้ง ทีมแพทย์สโมสรต้องใช้เวลาอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อรอให้ส่วนที่ได้รับบาดเจ็บลดอาการบวม และจะทำการตรวจสอบความเสียหายบริเวณเส้นเอ็นก่อนทำการประเมินระยะเวลาพักรักษาตัว เท่ากับว่าตอนนี้เนย์มาร์จะพลาดเกมสำคัญในศึกลีกเอิง ซึ่ง เปแอสเช มีคิวออกไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์สัปดาห์หน้า และต้องรอดูว่าจะส่งผลไปถึงเกมเยือนบาเยิร์นมิวนิกช่วงต้นเดือนมีนาคมด้วยหรือไม่ ข่าวต่อมา ปารีสเผยเมนเดสเอ็นข่าวบวมเล็กน้อย เมนเดสที่โดนถอดออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ สามสิบเอ็ด ตามแถลงการณ์ของสโมสรเมื่อคืนที่ผ่านมาระบุนักเตะชาวโปรตุเกสมีปัญหาเส้นเอ็นหัวเข่าด้านในทางขวาบวมเล็กน้อย อาการดังกล่าวยังต้องรอประเมินอีกครั้งในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ โดยต้องให้อาการบวมตรงจุดเกิดเหตุลดลงเพื่อทำการตรวจอย่างละเอียดในขั้นต่อไป ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายที่เล่นงาน เป เอส เช และต้องรอดูว่าเมนเดสต้องพักรักษาตัวไปนานเท่าไหร่ หลังจากนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีคิวออกไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ในเวลาลีกเอิงสัปดาห์หน้าต่อด้วยเกมเปิดบ้านดวลนองและออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกช่วงต้นเดือนมีนาคม